อ้าวสวัสดีครับวันนี้จ่อยจะมาซื้อ free spin ในเกม สวีทโบนันซ่า ฮ่อดวงจะมาไหมเนาะวันนี้ กดทิ้งไปก่อนครับอย่าเพิ่งซื้อ มันเป็นศูนย์เป็นศูนย์ <laughs> วันนี้เราจะมาซื้อที่ หนึ่งหมื่น บาทสิบ free spin นะครับ ไปดอกแรก ขอสวยๆโอเค มาแล้วตัวคูณล่ะตัวคูณอยู่ไหนตัวคูณอยู่ไหนไม่มา นี่เพิ่งมาคูณสามไป โอเค ขอคูณด้วยห้าสิบคูณหก ฮะ ไป มับ มับ อือหือ เงียบ มาอีกน้อย อ๋อเงียบจังเว้ย โอ้องุ่นมาอย่างเยอะตัวคูณล่ะ ตัวคูณนะ ไม่มา อืม ยับครับดอกแรก วันนี้กะจะมาซื้อสักสามรอบพอครับ ไปรอบสอง มับ อืมเปิดสวยมาคูณเงียบ มาไหม ขอคูณ คูณแปด อีกหน่อย สวยได้อยู่ อืมคูณน้อยว่ะ มับ อืมคูณสิบเพิ่งมามับ อีก สี่สิบคูณสิบ มับ อย่าเงียบโอเค อืมแตงโมมาอีกหน่อย เจ็ดสิบห้าคูณสิบ ฟับ โอเค อีกนิดนึง เฮ้ย โอ้โหยับอีกแล้วครับดอกสอง อืม ไปต่อดีไหมเนี่ย สุดท้ายครับมา มาอืม ไม่มา อืมสวยองุ่นน้อย เฮ้ยสี่สิบคูณหก มา คูณมา คูณด้วย เอาคูณมาสวยยี่สิบห้า มาดิ อีกนิดนึง เรื่อยๆสวย โอ้โหมาอีก มาอีกไหมโอ้ คูณสามสิบครับดอกนี้โอ้คูณสามห้า โอ้ยสามหมื่นสี่ โอ้โหน่าฟรีอีกห้าว่ะ ขออีก แบบเมื่อกี้อ่ะ อืมไหลไม่ไหล มาหน่อย อย่าเงียบ โอเค ปึ๊บ อือหือ มา สวย โอ้ย คูณสิบ ไป อีกนิดนึง คูณยี่สิบห้าโอ้ยไป มาดิ มาดิ อีกหน่อยนะ นะ แบบเมื่อกี้อ่ะสวย มาอีก นั่นแหละโอ้โหหัวใจจ่ายแพงครับ คูณเท่าไหร่วะเนี่ย คูณยี่สิบแปดอืม มาวะ สี่หมื่นสี่โอ้ย อีกไหม โอ้หมดแล้วครับ โอ้โหแปดหมื่น โอ้สุดยอดครับวันนี้ จ่ายไปนะครับ หัวใจจะวายคนลุ้นอ่ะ